อยู่ Villa Market นะครับ นี่เป็น street food ตรงนี้เขาเรียก street food market Street food market ครับ เป็นพัดลมนะพัดลมตัวใหญ่ ข้าวสาลีอ่อน มีระยะมาให้มึงเองนะ เดี๋ยวบอกเอาไปหน่อยเอาไปหน่อย เดินอยู่ street food market นะครับใน Villa Market ของเยอะน่าดูเลย อยู่บางนาตลาดนี่นะครับผม พอดี ไปส่งพาลูกค้ามานะครับก็แวะ แวะเที่ยวตามเรื่องตามราว ตามสไตล์คนทำคลิปนะครับ อวยพรพาเที่ยวยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านก็จะได้ไปเที่ยวอย่างเงี้ยฮะ คนที่อยู่ทางเหนือทางใต้ก็อาจจะได้มาเห็น ว่าภาคกลางนี่ก็เป็นไง คนอยู่ต่างประเทศก็เห็นนะ คนไทยต่างประเทศ เยอะมากโอ้โหข้างในมีข้างในมีแล้วเนี่ย โอ้ ทั้งเส้นเลย ใหญ่มาก มาดูสภาพมีน้ำตกด้วย มีห้างของโลตัสอยู่นี้ด้วยนะฮะ โอ้มีโฮมโปรด้วย สารพัดห้างเลยนะครับอยู่นี้ มาร์เก็ตทาวน์ โอ้มันใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห โฮมโปรนู่นอีก โอ้ ไปไหน ถึงห้างในออสเตรเลียนะใหญ่ๆเงี้ย โอ้โหตอนนี้รู้สึกกลับมาแล้วนะครับเริ่มกลับเริ่มฟื้นแล้วที่นี่ นี่เป็นห้องแอร์ ห้องแอร์นะครับห้องแอร์ ของขายเยอะมากนะครับสารพัดเลย น้อง ดูแล้วก็นึกถึงที่ออสเตรเลียนะใหญ่พอกัน แต่เป็นห้างสไตล์ติดดินนะของเราสบายสบาย ห้างเรานี่สไตล์ติดดินสบายสบายนะครับ มีตังค์ไม่มากก็เดินกันสบายสบายไม่จำเป็นต้องมีตังค์มาก ของก็สารพัดเลยนะ แถวนี้เป็น บริเวณที่เขารองรับ รองรับเอ พนักงานนะครับ คนที่ทำโรงงานสบายแล้วครับไม่ต้องไปไกลของเยอะแยะ มีลิฟต์ด้วย อ๋อมันมีชั้นสองเลยนะครับ เนี่ยชั้นสองเราขึ้นลิฟต์ไป แปลกนะไม่เคยมานะครับ ตื่นเต้นเหมือนมันนอกเข้ากรุงเลย ไม่เคยมาเลยนะครับ นึกว่ามีสองนะไม่ใช่นะมันมีชั้นสามขึ้นไปอีก มีชั้นสามนะครับ แอลกอฮอล์เย็นมือ นี่เป็นศูนย์อาหารนะครับตอนนี้ ชั้นสามบนไม่รู้มีอะไร โอ้เป็นศูนย์อาหาร หรือวันนี้จะจบที่ศูนย์อาหาร จะจบที่ศูนย์อาหาร นี่มองจากศูนย์อาหารข้างบนนะครับ ใหญ่ดีเหมือนกัน บริเวณทั่วไป เป็นห้างใหญ่นะครับ มีฮอตพอตมีอะไรเยอะแยะหมดเลย ใหญ่มโหฬารเลยนะ มีชาบูชาเบอร์ด้วย เมื่อกี้เราไม่รู้ไม่ได้เดินไมโครเวอร์ เราก็ กินศูนย์อาหาร พอดีได้อีกอารมณ์นะได้อีกแบบเลย เมื่อกี้เรามาจากสตรีทฟู้ด นี่มีร้านเยอะแยะเลยนะเราไม่ได้มา อ๋อแลกบัตรเงินสด อ๋อแสดงว่าที่นี่มีสองระบบ มีแลกบัตรเงินสดแล้วก็ มีคนละครึ่ง นะครับมีแลกบัตรเงินสด แล้วก็มีคนละครึ่ง แสดงว่าถ้าเราจะซื้อคนละครึ่งก็ต้องดูเจ้า เจ้าไหนรับคนละครึ่ง ดูสิ มีอะไรน่าจัด ร้านนี้คนละครึ่ง อ๋อร้านนี้คนละครึ่ง อ๋อถ้ามีป้ายบอกคนละครึ่งก็คนละครึ่ง ถ้าไม่มีป้ายก็ไม่ได้เข้า มีซูชิด้วยนะซูชิ อ๋อสารพัด ข้าวผัด บะหมี่หมูกรอบ ขาหมูฮ่องเต้ คนละครึ่งเราชนะ นี่ครับบัตรโกโป อ๋อต้องชุดนี้ ชุดคนละครึ่ง ร้านนี้รับคนละครึ่ง ก็มีบางร้านรับบางร้านไม่รับ นี่เฉาก๊วย เฉาก๊วย มีสังขยา แดงแหนมเนือง แดงแหนมเนือง ก๋วยจั๊บอุบล น้ำยาปู เออ น้ำยาปูอะไร ลองน้ำยาปู น้องน้ำยาปูจานนะครับ จะอาทานนี้เท่าไหร่ครับ รับคนละครึ่งวะนะ อ๋อ นี่ครับร้านนี้รับคนละครึ่ง ไปแล้วนะขอบคุณครับ น่ากินนะครับ ไปเอาช้อนก่อน ช้อนก่อนนะครับ นี่มีที่อุ่น มีที่อุ่นช้อน ชามสวยดีนะครับ สี่สิบบาทนะครับชามนี้ถูกจริง ราคาเหลือเชื่อ ตอนนี้ happy นะ อ๋อของกินได้เยอะ มีคนละครึ่งให้อีก ดีจริงๆ โอ้สี่สิบบาท มีคนละครึ่งอีกงงเลยนะครับ ไม้อะไรนะ
สิบบาท
หมูปิ้งไม้ละสิบบาท หมูเป็นหมู <laughs> ห้างหรูไม่น่าเชื่อว่าห้างนี้มีของราคาเท่านี้อยู่ มาเที่ยวมา Villa Market นะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และท่านจะไม่พลาดนะครับ รายการพาเที่ยว เที่ยวแบบธรรมดาธรรมดาหรือเที่ยวแบบ แพงๆเรามีหมดทุกแบบนะฮะ เที่ยวแบบหรูไม่หรู ห้างใหญ่นะครับ เหมือนกับห้างในต่างประเทศเลย กลับบ้านกันดีกว่า พอสมควรแก่เวลา ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ และท่านจะไม่พลาด ทุกรายการ จากอวยพรพาเที่ยวครับ